สำหรับคดีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊ก ซึ่งในตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าสู่ช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ หลังจากที่ได้ถูกยืนคำสั่งให้ออกจากราชการ กรณีของการพัวพันเครือข่ายของเว็บพนันออนไลน์ และยังมีการทำให้เส้นทางในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นแทบที่จะปิดฉากลง ไม่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับการต่อสู้นั้นก็ยังคงไม่สิ้นสุดลง เพราะตัวของบิ๊กโจ๊กนั้นได้เลือกที่จะใช้ช่องทางทางด้านของศาลปกครอง เพื่อเป็นหมากเกมสุดท้าย และเพื่อการท้าทายความชอบธรรมของกระบวนการ และคำสั่งที่ได้เกิดขึ้นสำหรับโอกาสทางรอดนั้นในเวลานี้จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกลับเข้ามารับราชการในทันที แต่มันอยู่ที่ว่าการพิสูจน์ว่าการใช้อำนาจนั้นมันจะเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ ซึ่งหากศาลนั้นเห็นว่ามีข้อบกพร่องในกระบวนการนี้ ก็อาจจะนำไปสู่การทบทวนในคำสั่งและการสร้างแรงสั่นสะเทือน ต่อโครงสร้างอำนาจในองค์กรตำรวจ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นการสื่อสารต่อสาธารณะของบิ๊กโจ๊กในตอนนี้ ยังคงเป็นอีกสมรภูมิหนึ่ง เพื่อการรักษาภาพลักษณ์และความเชื่อมั่น ว่าพร้อมสู้คดีต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด ซึ่งคดีนี้ก็ไม่เพียงแค่ชี้ชะตาของบุคคลเท่านั้น แต่มันยังมีการสะท้อนถึงบททดสอบความโปร่งใสของกระบวนการยุติธรรมไทย ในสายตาของประชาชนที่มีต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย